สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สาวน้ำยืนแวะมาสวนพ่อสมหมายบ้านโนนจิกนะคะ พอดีมาพ้อผู้ใดนั่นพี่น้องผู้ใดนั่นนะสัน ลุงแม็กค่ะพี่น้องค่ะลุงแม็กสวัสดีค่ะลุงแม็กแม่นเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้อ่ะให้ติดไมค์ก่อนมันสิบ่ดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องคะนี่คือลุงแม็ก ช่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มื้อนี้นะครับมีโอกาสแวะมาพ่อ แม่สาวน้ำยืนนะครับ
โอ้ยจะเป็นเอิญเต่า เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มื้อนี้แวะมาซิมบักม่วงพ่อใหญ่หมาย
เบิ่งแล้วกินพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้โหสั่งให้เลย
กินแบบ บ่ปิดออกจากต้น กินแล้วก็ปล่อยแมงสันบ่
ครับผม
ไผสิมากินต่อวันนี้ เดี๋ยว
ฮะ
ลุงแม็กไผสิมากินต่อวันนี้
เอาเขาก็ไปซะก่อนเดี๋ยวก็เอาเมื่อ
กินไม้ไว้
เพราะว่าแม่สาวน้ำยืนมื้อนี้ตั้งใจ
จ้ะ
บ่ได้นัดกับเพิ่นมาก่อนนะครับผมตั้งใจแวะมาเอาอัน
จ้ะ
พันธุ์บักธิดาใส่แดงน้ำพอสมหมาย
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าเคยมาสวนเราแล้วเรากำลังเฮ็ดภาพจริงไว้แบบดี
จ้ะ
ผมกำลังขุดคลองใหม่
จ้ะ
อยู่หน้านะครับก็เลยว่าอยากได้ไปปลูกนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เอาไทยแล้วบ่นี่
ทายแล้ว
เอาอีนี้เลยสิวะ
เอาอีหลีตัวเนาะ
ไว้คือบ่สุภาพจ้ะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลุงแม็กเว้าให้พี่น้องฟังก่อนผู้ที่ติดตามสาวน้ำยืนอยู่ตอนนี้ลุงแม็กนี่เฮ็ดคลิปลงอยู่ช่องใดนะคะ
ฮะ วางเลย ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
รับจ้าง พอได้กินบักม่วงพอได้ไปสวนนั่นสวนนี่ของช่องชาวสวนยุคใหม่
จ้า
คือน้องน็อตบอกว่าให้มาถ่ายให้แน่
จ้า
ผมกับพ่อได้ไปถ่ายสวนเขา
จ้า
ผมกับพ่อได้ไปขอกล้วยมันมากินขอบักม่วงขอซิมบักพริกขอซิมนั่นซิมนี่เขาเจ้า
เออจ้าจ้า
พอได้แล้วมือละเว้นไป
ค่ะ
แต่ส่องจริงๆผมก็มีอยู่คือส่องงั
อืมค่ะ
วแดงแรงฤทธิ์นะครับก็ถ่ายซื้อขายงัวกล้วย
อืม
นะครับเบิ่งลักษณะงัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
จ้า
ตัวหน่อยตัวใหญ่เครื่องหน่อยเครื่องใหญ่
จ้า จ้า
งามบ่งามจอย
จ้า
ดากโกนบ้านนี่อธิบาย
สุดยอดเพิ่งเคยเห็นโตเป็นเทื่อแรกพี่น้องคะลุงแม็กนะคะช่องชาวสวนยุคใหม่ช่องน้องน็อตน่ะเนาะจ้ะเดี๋ยว
ครับผม แม่นครับ
ก่อนเข้ารายการน่ะ เป็นหยังมาคือเว้าพญาเก่งแท้เอาจักก่อนเอาจักพญาเบิ่งละมองนี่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 
เอา
สดสดได้อยู่บ่คะสดสดละเนาะ
สดๆเลยบ่ สุขที่มันเสมอมั่นเกื้อกลม คันอยากให้ลูกเศร้ากินนมกะ ซื้อนมป๋องมาให้มันกิน <laughs>
อันนี้เขาเอิ้นสอยเด้
บ่
ค่ะ
โอ้
สอยบ่ได้ก็แหนเอาแบบนั้นพี่น้อง
สอยบ่ได้ก็แหนเอาแบบนี้ <laughs>
ไปมื้อนี้สิเฮ็ดหยังก่อสิซื้อ
ว่าจะมาซื้อบักที่ดาใส่แดงนะครับ
ต้น อืมค่ะค่ะ
เว้าเรื่องพญานะครับกะ
จ้ะ
มันก็ยังบ่หันแบบ สละสลวยแห้ง
จ้ะ
น่าไม่สารน้ำเงี้ยเพราะว่า ผมก็เขียนเอง
จ้ะเก่งหลาย
กับบ่ย่องมาแย่งก็ย่องก็แย่งไป
เก่งหลาย
นั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะเป็นบนค่ำแบบว่า โบราณเก่าแบบคักแน่มันอาจสิแบบว่าเป็นแบบรุ่นใหม่จักหน่อย
จ้า พญาสมัยใหม่
กึ่งๆสมัยใหม่ตาม
จ้า
ผมก็เขียนไปตามอารมณ์สถานการณ์
จ้า
ครับเดือนนี้
จ้า
มีเหตุการณ์หยังหรือว่าคลิปนี้มีเหตุการณ์หยังประมาณนี้นะครับ
จ้า โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องคะแซ่บบ่บักม่วงนั่น
ครับผม บักม่วงนี่นะครับเป็นบักม่วงน้ำเข่านะครับตัวนี้ มาจากประเทศเขมรนะครับ แก้วขมิ้น
แม่นแซ่บเนาะ
ครับผม
กินคือจังบ่สมบ่หยังเด้บ่สมบ่คะลุงแม็ก
แซ่บ
แซ่บว่าซั่นเกลือก็บ่เอาพี่เกลือบ่ต้อง
ที่ผมมาหาพอสมหมายนะครับแปลงนี่เป็นแปลงที่สุดยอดแห่งเด้
จ้าจ้าจ้า
แล้วมีครบทุกอย่าง
ค่ะ
ว่าแล้วแกงม่วงจะฆ่าข้อ อินทผลัมมีไก่มี
จ้า
บักม่วงมีบักฮวงมีคันธนาทองคำกล้วยเกยอ้อย
จ้า
มีทุกอย่าง
สุดยอด
มีหอดงัว นะครับ
จ้า
มีครบเลย
จ้า
มีหอดหมาบักดัง เราบ่มีอย่างเดียวอยู่นี่ <laughs> บ่มีเมียหน่อยอยู่นี่มีเมียผู้เดียว
ค่ะ นั่นๆ นี่นะพ่อสมหมายค่ะนั่นพ่อสมหมายสวัสดีค่ะพ่อจ้าจ้า
ครับ
ไปเบิงบักซีดาที่ว่าอยากได้เอ้าสิให้คุยกับพ่อสมหมายเด้
ใส่อันพอสมหมายบักซีดาที่ว่าใส่แดง
ครับต้นนี้ก็คือบักซีดาใส่แดงโต๊ะผมทาบกิ่งไว้ที่ว่า
น้องหวานก็ถือเป็นตังเฮียแท้
บ่เฮียครับผม
นี่ได้บ่นี่บ่
แมนบักซีดาใส่แดงแต่นี่หงเป่าสือ ที่ทาบกิ่งไว้
เจ้าใส่สำเนียงผิดบ่ ทำสำเนียงผิดบ่เป่าซื้ออีหยัง
หงเป่าสือตัวนี้
สำเนียงผิดบ่
มันอาจจะเพี้ยนไปแน่เล็กหน่อยมันคือ
ซื้อกับเป่าซื้อสนะหงเป่าซื้อกับหงเป่าซื้อนะครับ
หงเป่าสือ ตัวนี้มันที่มีอยู่สองสายพันธุ์สีดาอยู่นี่
ครับ
ตัวนี้มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งใส่แดงแต่ว่าตัวนี้ยังทาบกิ่งบ่ทันได้หลาย
ยังก็พอตัวนั้น
ตัวนี้ หงมี
จะเว้าผวนเด้อพี่น้องหงมีคือหงมี
หงมี
ถ้าเว้าอันผวนกันมันสิเป็นแนวอื่น
หงมีตัวนี้
หงมี
มึงลักษณะใบคนละอย่าง
ถ้าหงมีเว้าผวนสิเป็นหยัง
<laughs> อะไร บ่ต้องบอกไปหลายกว่านั้น
หงมีหมีหง
อยู่สวนนี่มีสองสายพันธุ์ ใส่แดงคือกันรสชาติใกล้เคียง
ครับ แต่ตัวนี้กำลังนิยม
แมน
ครับหงเป่าซื่อ
แมนแต่ว่าตามที่อยู่สวนผมปลูกมานี่อันนี้จะลูกบ่ดกทอตัวนี้
บ่
แมน
เอาตัวนี้หั่นบ่
บ่แมนลักษณะความแซ่บมันก็แตกต่างกันแน่แต่ว่าตัวนี้ลูกดกกว่า
บ่
ถ้าจะปลูกก็ต้องสองอย่างนี้ไปเปรียบเทียบกันว่า ตัวใดมันจะดีกว่ากัน
มีเทคนิคการปลูกแบบใดบ่ครับอันพอหมายเฮ็ดให้มันดุกดก
คือ เทคนิคการปลูกให้มันลูกดก
ครับ
อยู่สวนนี่มันก็จะบ่ได้เน้นม้วนนั่นปานใดมันก็เป็นตามสายพันธุ์มัน
นี่ บ่นึกว่าปลูกเบิ่งใบ
ถ้ารสชาติของหน่วยมันถึงให้แซ่บหรือบ่แซ่บนั่นเฮาก็ปรุงแต่งเอา
ต้นพันธุ์เป็นบักซีดาขี้นก
ต้นพันธุ์ แมน
พื้นบ้าน
แมนครับผม
ทาบกิ่ง
ทาบกิ่งสีดาใส่แดง
จะไปเฮียนมาแต่ใส่
ก็เฮียนมาจากโทรศัพท์อาจารย์อยู่คืออยู่ในโทรศัพท์
อาจารย์ Google
อาจารย์ Google
อันนี้จำนวนที่ได้มันบ่นี่
แมน
อาที่บ่ติดนั่นอื้อซ่ามันบ่
เฮาทาบจริงแนวนี่โอกาสที่ติดนี่ถ้าเฮา นับตามบ่อยู่มันนี่มันครบบ่อยู่มันนี่
ครับ
90% ที่ติด
โอ้ 90% เลย
แม่น
จะได้วิซ่าแก้กล้าเตือบสัน
นี่ตัวนี้ลูกมันนับมือบ่ได้ มันบ่ติดมันตัดก่อน
ต่ำยังแตกเลยพอเนี่ย
แม่นนั่นล่ะคือแตกอยู่ต้นตอนเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตายเพียงแต่ว่ามันบ่ทันติดกัน
ติดแล้วมันบ่ครับนี่
ติดแล้ว
ประกัน
ประกันถ้าหดน้ำ
ตันนึงอยู่ป่ะ
บ่ สั้นสาม
ตัน <laughs>
หดน้ำแม่นบ่ต้องหด
ต้องหดน้ำเฮาก็ต้องดูแลรักษาแน่ธรรมดาปลูกต้นไม้ถ้าปลูกไปถิ่มไว้ แม่นประกัน 100% กับบ่หดน้ำก็ตายคือเก่า
การประกันชั้น3นี่คือประกันต้นตอ
กันต้นตอ <laughs> บ่ได้
ต้นตอนี่แตกแน่นอนแต่ว่าทั้งๆบ่ได้ประกัน
แม่น เวลาปลูก ถ้ามันแตกตาขึ้นมาต้นตอเฮาเอาถิ่ม
ครับผม
บ่ให้มันเลี้ยงตัวนี้
ถามว่าเขาขายกันในเน็ตเนาะถ้าเป็นประเภท แบบนี้เขาเรียกว่าเสียบยอด
แม่น
จะแพงกว่าเพราะว่าต้นตอมันจะเป็นบักซีดาพื้นบ้าน
แม่น
หากินได้เร็ว
หากินเร็ว
หากินเก่ง
อายุยืนนำ
อายุยืน
แม่น
หากินบ่เลือก
แม่น
ซ้ำบ่ปี
ส้มกะปี
ครับนี่หากินเก่งทนแรง
ถ้าทนแรงนำ ถ้าเขาไปตอนเอา บ่มีหากแก้ว
ครับ
ขาดน้ำแน่นอนเดียวตายต้นนี้มีหากแก้วนำคือมาตรฐาน
เอาหาต้นมานี่
ครับผม
ต้นลูกลกอะไรกัน
แม่น
ไม่ใช่ต้น
มีแค่นี้ตัวนี้เพราะว่าตอนทาไว้บ่ทันติดหลายอยู่แต่ว่าเอาเป่าสือไปก่อน
เอามาก่อนหน่อยหน้าติดบ่ติดก็ได้
โอ้มันบ่อันนั้นบ่รับประกันสั้นสามบ่รับประกัน
ให้มันติดนำทาง
อุดหนุนเด้อมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้มาซื้อ พอดีเฮ็ดขุดโคกหนองนาใหม่อยู่บ้าน
ครับผม
อันผมมาเบิ่งของพ่อไม้นั่นล่ะมื้อนั้น เมื่อฮอดแล้วมันนอนบ่หลับแหม
เป็นจังได๋
กินกาแฟหลายเออบ่แม่น <laughs> คืออยากเฮ็ดคืออยากเฮ็ด
คือจะเฮ็ด
แม่นคืออยากเฮ็ดพอดีแม่โคมันมาขอหลอกหน้า
เออ
ก็เรียกว่า อันให้หลอกฟรี
ครับผม
แต่ขุดเฮ็ดคันแท้หน้าแบบนั้นให้น้ำแน่
เออ
มันก็เลยเฮ็ดให้ยาวประมาณจัก100 เมตรนี่ล่ะพ่วงกับสา
เออ
แบบงามเลยบัดนี้มองสาผมมันก็ขุดเป็นเกาะไว้ผมบ่ต้องไปเที่ยวทะเลได้บัดนี้ผมมีเกาะแล้ว เป็นเกาะส่วนตัวเลย
สวนผมนี่เฮ็ดหลายซื่อๆทั้งรวมก็
เป็นไง งามแล้วเย็นเริ่มงามครับ
เริ่มงามกำลังบ่ไต่สาลงไปนี่ผมก็ปลูกท่านกำลังจะงามปีหน้าจังมัด
นั่น
ได้ผลผลิต
จักเอาแห้งมาใส่มาเฮ็ด
เรื่องว่าผู้สวนมันหกเฮ็ดนำบ่ทันอยากเฮ็ดใหม่ไป
ตอนนี้ยังบ่มีหลายแม่นบ่ครับ
แม่นยังบ่หลายแต่ว่ากำลังทาบอยู่ กำลังทาบอยู่ประมาณเกือบ100อยู่เดียวนี่
เร่งมืออยู่
มันบ่ทันติดปานใดเพิ่งจะได้ประมาณจัก
FC สาวน้ำยืนคือสิได้
20 มื้อ
ก่อนก็ได้
FC สาวน้ำยืนอย่าฟ้าวเด้อเจ้าอย่าฟ้าว คำว่าอย่าฟ้าวคืออย่าเพิ่ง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 ต้องการ เพราะว่ายังผลิตบ่ทันตอนนี้คือให้ผมไป
ลองก่อนก็ได้ตัว
ให้ผมเป็นอันเคลื่อนยัง
ทดลองกัน
ทดลองยาก่อน
ทดลองยา
เพิ่นประกันชั้น3เลยของผม พวกเจ้ารอประกันชั้นหนึ่งผู้ที่เบิ่งอยู่
จ้า
เออ
เอานี่ล่ะเนาะมื้อนี้
ครับผม
ครับ
หาต้นที่พอ
ผมเอาห้าต้น
เลือกเอาได้บ่
เลือกเอาเลยครับผม
เห็นบ่ตามใจเลย
ตามใจเลย
ครับ เดี๋ยวสิไปปลูกนะครับ
ไปลุงแม็กไปเลือกเอา
ห้วยเลือกเอาต้นยาวๆใหญ่ๆมีแล้วบ่เกรงใจเด้
มัดไว้ได้ครับต้นนั้นเพราะว่า
โอ้มัดไว้
ต้นมันสูงเพราะว่าเวลาไปผาดไว้น่ะมันจะเอ็นล้มเพราะว่า
มัดกับบ่ยากเฮาก็แก่เอาเฮาอยากได้
แก่เอา
โอ้ย
ต้นไหนงามมัดไว้
เพราะว่ามันติดแล้วล่ะเพราะ
ถ้าแบบนี้พ่อหมายครับ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ เฮานอนไปก็ได้
อายุหลายมันได้กินหน่วย
โอ้ ถ้าฮู้ว่าติดนี่เริ่มออกดอกเลยนี่
ห้วย สิรวดเร็ว
ถ้าว่าเฮาทาบกิ่งนี่บ่โดนเด้
ผมต้องไปติดต่อตลาดเลยที่สนี่ ว่าสิมีบักสีดามาขาย
เฮาก็บ่ต้องเอาหน่วยมันไว้ มันเป็นไม้ก็ย่างเอาไว้อันหนึ่งบ่ได้ซิม
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาติดต่อเจริญศรีฟาร์ม สิมีบักสีดาไส้แดงมาขาย
<laughs>
เพราะว่าสิออกดอกเร็วเด้
ออกดอกเร็ว
ครับ แต่ว่าลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ เฮาปลูกตั้งแต่อิหยังก็กิมจู กิมจูหลาย
แม่น
ครับ อันนี้แซ่บครับ ผมเคยกินแล้ว รสชาติหวาน ครับผม
มันกะ
กะซ้ำนี่ละ ให้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าอย่าฟ้าวจอง รอชั้นหนึ่ง
รอชั้น ผมเอา รอประกันชั้นหนึ่งซะก่อน
ครับ ตัวนี้
ชั้น ใน 100 เปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ล่ะพี่น้องค่ะ ลุงแม็ก ครับ เพิ่นมาซื้อบักสีดาเนาะ จ้ะ กะได้
บ่สิซื้อได้
ฮะ
ว่าสิมาขอ
ขอบ่ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นตลกบ่คะ <laughs> ลุง
โอ้ มาซื้อ มาซื้อ มาซื้อ
เพิ่งเคยเห็นเพิ่นเด้นี่พี่น้องคะ
บ่อยว่าสิมาขอพ่อใหญ่ไม้หน้าซีดเลย
ก็เลย
พ่อใหญ่ไม้ใจดีเห็นบ่ล่ะ
เนาะ โอ้ย เราให้
มายัง
จ้ะ
เป็นไปอย่างในบ้านเอาเลย
เพิ่นใจดี เพิ่นใจดี ขอก็ได้ค่ะ ซื้อก็ขาย
บ่เป็ด
จ้ะ
ว่างั้นตอนเที่ยงนี่เขามาลักเป็ดกินอยู่นี่ กินแล้วเขาเมื่อบ้านนี้พุ่น
คือมาซื้อต่างขอล่ะ คันสิขอเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดเทื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อันเพิ่นตอนนี้งัวๆ จักสิเทื่อสิ เอ้า นี่เห็นบ่นี่
จ้ะ
เทื่อเพิ่นสิไปเอาอัน
แม่น ต้องเอาไปทาบกิ่ง
แม่น เพิ่นต้องไปปีนนะบักสีดาบ้านเฮาก่อน เพิ่นไปปีนนี่ มดแดงก็ก้อยดากเพิ่น
เพิ่นกล้าเอา
บ้านนี้เพิ่นก็มาเพาะ อายุหลายปานใดพ่อหมายนี่
ว้าย ประมาณเกือบปีเลยเด้นี่
เป็นปี
ค่ะ
เป็นปีครับนี่
เพาะถิ่มไว้ในถุงเกือบปีแล้ว
เพาะถิ่มเป็นปี
เป็นปี
จังสิได้มาทาบ
จังเอาไป
นะครับ ทาบอีก บัดนี้ทาบอีกจักเดือน
ทาบประมาณ 45 มื้อตัดได้
อีกเดือนครึ่ง
แม่น เดือนครึ่ง
ปีกับอีกเดือนครึ่ง
ชัวร์ว่าจะ 45 มื้อ ถ้าบ่ชัวร์ปานใดคือ 30 มื้อ
กว่าจะได้ขาย
ประมาณจักลูกมันผ่าตัด 30 มื้อมั้ง
ครับผม ก็ถือว่ามาซื้อต่างเพิ่นแบ่งปัน
จ้า
นะครับเนาะ
ก็เดี๋ยวเทคนิคเรื่องการทาบกิ่งอีหยังจังสิสอพ่อเพิ่นให้อีกเทื่อนึง
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ขอบคุณลุงแม็กได้หลาย
ครับผม
มาพ้อกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มาพ้อกันก็ขอถ่ายคลิป เฮาก็เคยเห็นลุงแม็ก อันฟังไปนำหัวไปนำยามฟังเล่านะพี่น้อง
แต่ว่าอย่าจะถ่วงผมว่าบ่ตัดผมเด้
เอาไว้จังซี่ล่ะ
บ่ ผมสิตัดอยู่ ผมบาไว้
เป็นหยังคะ
ผมบาบอกว่า ประยุทธ์ลาออกผมยังสิตัด เราบ่ลาออกจักเทื่อ
<laughs> เออ เอาส่ำนี้ล่ะ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะ
เพิ่นบ่ลาออกจักเทื่อ
ค่ะ
มันก็เลยยาวไปเรื่อย
แม่นบ่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาประยุทธ์ข้างบ้านนั่นนะ
แม่น ประยุทธ์ข้างบ้าน เกือบบ่รอด
โอ้ยเนาะ
อันคือไว้ผมทรงนี้เนาะ
ค่ะ
ถามว่ามันเป็นจังไดบ่นะครับ เวลาผมไปถ่ายสวนเขา เขาก็แนมหน้าหลายรอบอยู่เด้
ค่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นลุงแม็กบ่
สิมาปล้นกูบ่
เดี๋ยวถามเนี่ย สระผมอยู่บ่คะ
สระอยู่ แต่ว่าเวลาหวีหวีบ่ได้
พี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
อันใดก็พอได้อยู่ดอกไปถ่ายสวนก็พอได้อยู่
จ้ะ ค่ะ
อยู่บ้านก็พออยู่อยู่
จ้ะ
มันเสียอย่างหนึ่งแม่สาวน้ำยืน
เป็นหยัง เป็นหยัง
เวลาแม่เฒ่าเห็นแล้วบ่พอใจ เพราะสิสะกิดลูกสาวเรา
ว่า
บอกผัวไปตัดผมแน่
เออ <laughs> กับจังซี่เนาะ เออ แล้วก็สิตื่นอยู่นั่นล่ะเนาะ
เราบอกว่า อายไทบ้าน สิไว้อิหยังกระเซอะกระเซิง เฒ่าพอตายแล้ว
ก็ตอบเพิ่นไปติล่ะเนาะ มันเป็นลุคส่วนตัวว่าซั่นเออ
ครับผม
ส่วนตัวเนาะ จ้ะ
ขอบคุณแม่สาวน้ำยืน
อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ลุงแม็กค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ
ฝากช่องวัวแดงแรงฤทธิ์นำเด้อครับ
ได้เลยค่ะ
วัวแดงแรงฤทธิ์
จ้ะ
ครับผม แล้วก็ช่องเกษตร ผมรับจ้างเพิ่นนะครับ
จ้ะ
ชาวสวนยุคใหม่
จ้า
ครับผม
ก็ฝากติดตาม ฝากติดตามสาวน้ำยืนนำจ้ะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ จ้ะ จ้ะ